สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมขวัญ Gazzy อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาดู Ranger Next Gen ตัว Wildtrak ตัวท็อปนะครับ กับงบประมาณการตกแต่งเกือบเกือบสี่แสนบาท ลูกค้าบอกว่าจัดเต็มครับพี่ คันนี้ผมเอาไว้ไปซื้อทุเรียนลูกค้านะครับ เจ๊เปิ้ลทุเรียนซิ่ง โดยน้องเอ็มนะครับ คันนี้เจ้าของรถภายนอกนะครับ เปลี่ยนกระจังหน้าใหม่นะครับ แล้วก็ด้านหน้าใช้กันชนหน้าของออปชั่น แล้วก็จะมี winch หนึ่งหมื่นสองพัน ปอนด์ของวิกเกอร์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของออปชั่นเช่นกัน อุปกรณ์ตกแต่งรอบคันไม่ว่าจะเป็นบันไดข้าง กันชนหลัง roll bar คันนี้จะเป็นของค่ายออปชั่นทั้งหมดนะครับ เรียกว่าออปชั่นเต็มลำกันเลย ด้านหลังก็จะมีฝาครอบตัวอักษร F O R D ตัวนี้ ช่วงล่างก็จะเป็น Profender โอ อี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ ด้านหน้าก็จะมีปีกนกปรับองศา มี sway bar link เรียบร้อยทั้งหมด ตัวนี้เรายกขึ้นไปประมาณ สองจุดห้า นิ้ว เพราะว่าเราใส่ล้อขนาด ยี่สิบสอง ยาง สามสองห้า ห้าสิบ ยี่สิบสอง ซึ่งก็ความโตประมาณ สามสิบห้า นิ้ว แล้วก็มีการตัดแต่งซุ้มล้อนะครับบริเวณนี้นี่เก็บงานให้เรียบร้อยแล้ว กับงบประมาณเกือบเกือบสี่แสนบาท คันนี้เรียกว่าใช้งานขับสบายทำความเร็วได้ ถ้าอยากให้เราช่วยออกแบบช่วยตกแต่งเนี่ยปรึกษาเราได้นะครับ บริษัท Gazzy โฟร์ Wheel Drive จังหวัดสุราษฎร์ธานี ขอบคุณมากครับ